วิธีทำยำปลากระป๋องนะครับ เปิดปลากระป๋องเทใส่นี่นะครับ แล้วก็คลุกนะครับ ช้อนคลุกนะครับ ดูดีๆนะครับ เตรียมเครื่องไว้ให้หมดแล้วนะครับ คลุกเสร็จปุ๊บ อยากใส่พริกแค่ไหนปรุงนะครับ ก็ไม่ต้องปรุงเอาแค่ตัวเองกินพอไหวครับ หอมนะครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ไปแค่ตัวเองกินนะครับ นะครับนี่พ่อก็จะกินประมาณนี้นะครับคลุกไป หอมผักชีใส่ลงไปนะครับ มะนาวนะครับ ก็ใส่ลงไป เท่าที่ตัวเองชอบ ปรุงครับ น้ำปลาใส่ไปเท่าที่ตัวเองชอบ ปรุงเหมือนปรุงก๋วยเตี๋ยวโอเคเสร็จเรียบร้อยปลากระป๋อง